ครอบตา UVEX Ultrasonic 9302 ผลิตจากเลนส์โพลีคาร์บอเนตผ่านการทดสอบแรงกระทบเชิงกลที่ 120 เมตรต่อวินาที จึงให้ความทนทานต่อแรงกระแทกสูงที่สุด ช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดจากการกระเด็นของชิ้นงาน ด้วยมุมมองภาพที่กว้างทำให้ไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการทำงาน สามารถสวมทับแว่นสายตาได้ สามารถเปลี่ยนเลนส์อะไหล่ได้ ผ่านมาตรฐาน ANSI และ EN 166 ที่ปลอดภัย ให้มากกว่าด้วยเลนส์ UV 400 ช่วยปกป้องดวงตาจากรังสี UVA และ UVB ได้ 100%ให้มากกว่าด้วยเทคโนโลยีเคลือบเลนส์ที่เหนือชั้น เคลือบป้องกันการเกิดฝ้าด้านใน และเคลือบป้องกันรอยขีดข่วนด้านนอก ให้มากขนาดนี้แต่มีน้ำหนักเบาเพียง 83 กรัม ให้มากกว่าความมั่นใจ แว่นตานิรภัย UVEX